ลองจินตนาการถึงพรมแดนสุดท้ายของความรู้มนุษย์ดูนะครับ ที่ที่คำถามยิ่งใหญ่ที่สุดยังคงรอคำตอบอยู่ วันนี้เราจะมาคุยกันถึง AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อบุกเบิกพรมแดนแห่งนั้นโดยเฉพาะเลยครับ นั่นก็คือ Gemini 3 Deep Thinker คืออย่างนี้นะครับ ความท้าทายหลักๆ ที่ AI ตัวนี้ถูกสร้างมาเพื่อจัดการเนี่ย มันไม่ใช่โจทย์เลขที่มีคำตอบตายตัวนะครับ แต่เป็นปัญหาที่ทั้งคลุมเครือและซับซ้อนสุดๆ ในแวดวงวิทยาศาสตร์ ที่ซึ่งทางออกอาจจะมีเป็นร้อยเป็นพัน หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ครับ นึกภาพตามกันนะครับ ในโลกของการวิจัยระดับสูงเนี่ย ข้อมูลที่มีอยู่มันมักจะกระจัดกระจาย ไม่ครบถ้วน และบางทีความผิดพลาดเล็กๆ น้อยๆที่ซ่อนอยู่เนี่ย ก็อาจจะทำให้งานวิจัยทั้งหมดพังลงมาได้เลย นี่แหละครับ คือสนามที่ Deep Think ถูกส่งลงมาเล่น พอเจอกับความท้าทายที่มันยุ่งเหยิงขนาดนี้ เครื่องมือแบบเดิมๆ ก็อาจจะไม่พออีกต่อไปแล้วล่ะครับ นี่เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงต้องการเครื่องมือคิดค้นรูปแบบใหม่ และนี่ก็คือจุดเริ่มต้นของ Deep Think นั่นเองครับ ถ้าจะให้คำนิยามแบบเป๊ะๆเลยนะครับ Deep Think ก็คือโหมดการให้เหตุผลแบบพิเศษของ AI ที่ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อแก้ปัญหาที่ท้าทายที่สุดในยุคของเราโดยเฉพาะเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องวิทยาศาสตร์ การวิจัย หรือทางวิศวกรรมครับ และนี่คือจุดที่ทำให้ Deep Think แตกต่างจาก AI ทั่วไปอย่างสิ้นเชิงเลยครับ คือ AI ทั่วไปเนี่ยจะเก่งกับอะไรที่มันเป๊ะๆ ข้อมูลต้อง clean clean กฎต้องชัดเจน แต่ Deep Think นี่คนละเรื่องเลยครับ มันถูกสร้างมาเพื่อลุยในความยุ่งเหยิงโดยเฉพาะ ถูกออกแบบมาเพื่อหาทางออกจากข้อมูลที่ไม่สมบูรณ์ และปัญหาที่ไม่มีคำตอบตายตัว เอาละครับ ทฤษฎีพอแล้ว ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า พอเอาไปใช้งานจริงเนี่ย พลังของ Deep Think มันจะขนาดไหน มาดูตัวอย่างจริง ๆ ที่แสดงให้เห็นว่าเครื่องมือนี้กำลังเปลี่ยนแปลงโลกของการวิจัยไปแล้วครับ มาดูเคสแรกกันเลยครับ เรื่องนี้เป็นของนักคณิตศาสตร์ที่ชื่อว่าลิซ่าคาร์โบน ซึ่งกำลังทำงานวิจัยที่ท้าทายสุดๆ ในโลกของฟิสิกส์เชิงทฤษฎี เธอลองใช้ Deep Think มาช่วยตรวจสอบงานวิจัยของเธอ แล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็น่าทึ่งมากๆเลยครับ ปัญหาที่เธอเจอเนี่ยคือการพยายามเชื่อม 2 ทฤษฎีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกฟิสิกส์เข้าด้วยกันนะครับ ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมาก แล้วข้อมูลสำหรับให้ AI เรียนรู้เนี่ยก็แทบจะไม่มีเลย แต่เชื่อไหมครับว่า Deep Think กลับสามารถหาข้อบกพร่องทางตรรกะที่ซ่อนอยู่เจอได้ ซึ่งเป็นจุดที่แม้แต่ผู้เชี่ยวชาญก็มองข้ามไปครับ มาดูอีกเรื่องหนึ่งกันบ้างครับ คราวนี้เป็นปัญหาด้านวัสดุศาสตร์ ที่ห้องปฏิบัติการ Wang Lab พวกเขากำลังพยายามสร้างผลึกที่สมบูรณ์แบบ เพื่อใช้ในสารกึ่งตัวนำรุ่นใหม่ ซึ่งเป็นงานที่ต้องการความแม่นยำสูงมากๆเลยครับ และนี่คือสิ่งที่ Deep Think ทำได้ครับ มันไม่ได้แค่วิเคราะห์นะครับ แต่มันสร้างสรรค์สูตรการผลิตขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลย เป็นสูตรที่เฉพาะเจาะจง และแม่นยำมาก จนช่วยให้ห้องปฏิบัติการไปถึงเป้าหมายที่วิธีแบบเดิมๆทำไม่ได้ครับ และนี่คือผลลัพธ์ที่จับต้องได้เลยนะครับ พวกเขาสามารถสร้างฟิล์มผลึกที่บางเฉียบ แต่มีขนาดใหญ่กว่า 100 ไมโครเมตรได้สำเร็จ ซึ่งขนาดเท่านี้เนี่ย เมื่อก่อนถือว่าเป็นเรื่องที่ท้าทายมากๆเลย นี่แสดงให้เห็นถึงศักยภาพในการใช้งานจริงได้อย่างยอดเยี่ยมเลย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ Deep Think ยังเปลี่ยนภาพร่างธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นชิ้นงานจริงได้ด้วย แค่เราใส่ภาพร่างเข้าไป มันก็จะวิเคราะห์รูปร่างที่ซับซ้อน แล้วก็สร้างเป็นไฟล์ที่พร้อมสำหรับเอาไปพิมพ์ในเครื่องพิมพ์3มิติได้เลยครับ โอ้โห เราเห็นแล้วว่ามันแก้ปัญหาในโลกจริงได้น่าทึ่งขนาดไหน แต่คำถามที่หลายคนน่าจะสงสัยก็คือ แล้วศักยภาพในการใช้เหตุผลของมันจริงๆ เนี่ย มันอยู่ระดับไหนกันแน่ ถ้าจะวัดกันจริงๆ Deep Think ฉลาดแค่ไหนกันครับ เริ่มจากตัวเลขแรกเลย 3,455 นี่คือคะแนน ELO จาก Codeforces ซึ่งเป็นเวทีแข่งเขียนโปรแกรมระดับโลกนะครับ พูดง่ายๆ คือคะแนนระดับนี้เนี่ยเทียบเท่ากับโปรแกรมเมอร์ระดับ Grandmaster ซึ่งทั้งโลกมีอยู่แค่ไม่กี่คนเท่านั้นเองครับ ต่อมาคือคะแนน 84.6%จาก ARC AGI2 ครับ แบบทดสอบนี้มันไม่ได้วัดแค่ความรู้นะครับ แต่มันทดสอบความสามารถในการแก้ปัญหาที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ซึ่งถือเป็นบททดสอบสำคัญของปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงเลยละครับ แต่ที่ผมว่าพีคที่สุดเลยนะ อาจจะเป็นเรื่องนี้ครับ Deep Think ทำผลงานได้ในระดับเหรียญทองของการแข่งขันโอลิมปิกวิชาการระดับนานาชาติเลยนะครับ ทั้งคณิตศาสตร์ ฟิสิกส์ แล้วก็เคมี นี่ไม่ใช่แค่คะแนนดีนะครับ แต่มันคือการยืนยันความสามารถในเวทีที่ยากที่สุดของมนุษย์เลย พอเห็นศักยภาพที่น่าทึ่งขนาดนี้แล้วเนี่ยมันก็อดคิดถึงอนาคตไม่ได้จริง ๆ นะครับ ลองคิดดูสิครับว่าพลังระดับนี้จะสามารถเร่งการค้นพบของมนุษยชาติให้เร็วขึ้นได้ขนาดไหน คือต้องย้ำตรงนี้เลยนะครับว่าเป้าหมายของ Deep Think เนี่ยไม่ใช่การเข้ามาแทนที่นักวิทยาศาสตร์หรือวิศวกรนะครับ แต่เป็นการมอบเครื่องมือชิ้นใหม่ที่ทรงพลังมาก ๆ เพื่อช่วยให้พวกเขามองเห็นในสิ่งที่อาจจะมองไม่เห็นและไปได้ไกลกว่าเดิมครับ และคำถามก็คือใครใช้ได้บ้างสำหรับตอนนี้นะครับผู้ที่สมัครสมาชิก Google AI Ultra จะสามารถเข้าถึง Deep Think ได้ในแอป Gemini เลย ส่วนนักวิจัยหรือองค์กรก็สามารถแสดงความสนใจเพื่อเข้าร่วมโปรแกรมทดลองใช้ผ่าน API ได้เช่นกันครับ และสุดท้ายนี้ผมก็อยากจะทิ้งคำถามที่น่าคิดไว้นะครับว่า ในเมื่อเรามีเครื่องมือที่ทรงพลังขนาดนี้อยู่ในมือแล้ว ความท้าทายทางวิทยาศาสตร์ที่ยิ่งใหญ่ชิ้นต่อไปที่เราควรจะมุ่งหน้าไปแก้ไข คืออะไรกันแน่